สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อยากเป็นหนุ่มเกาหลีตัดสินใจดัดฟรอยทรงผมฮิต พอทำเสร็จบอกเลยสาวเห็นมีเหลียวหลัง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังทางด้านผู้ใช้ TikTok บัญชี dyzwuii88379 ได้โพสต์คลิปรีวิวการทำดัดฟรอยทรงผม ดูจากรูปทรงที่อยากได้กับพอทำเสร็จทรงที่ออกมาได้นั้นเป็นยังไงไปดู โดยได้โพสต์ระบุว่า แฮชแท็กดาราภาคใต้ แฮชแท็กดัดฟรอยผู้ชาย แฮชแท็กร้องไห้หนักมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ